เห็นบ่ข้างล่าง บ่เห็นหน้า โอเค สอบปุ๋ยมาหั่นล่ะ เดี๋ยวสิโชว์ เห็นบ่ ก็อยู่ไกลไง ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน วิธีการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมันนี่ครับ คือว่าใส่ปุ๋ยมันนี่อยากให้ดีพี่น้อง ต้องฝน หลังฝนนะครับ ฝนตกปั๊บแม่นบ่ล่ะ ฝนหยุดตกปั๊บนี่มาใส่โลดพี่น้อง ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมันนี่ คือว่าอันปุ๋ยเร่งนี่นะครับ เกษตรกรครับ พวกปลูกมันนี่ฮู้กันนะครับ ว่าสูตรเสมอเด้อพี่น้อง สูตร 15 15 จังซี้ ตายังก็ได้แม่นบ่ ตายังก็ได้ ขอให้ว่าเป็นสูตร 15 15 ไป สูตรเสมอ ครับ นี่ แต่ว่าอันวิธีการใส่เด้อบัดนี้ กะฝนตกแล้วนี่มาใส่โลดพี่น้อง อย่าไปกลนนี่ แต่สมัยก่อนนี่กลนนี่ครับ กลนสู่ต้นนะ กลนจอก จอกข้าง จอกข้างต้น สู่ต้นไป บัดนี้มันหลายเด้อพี่น้อง มันหลาย มันกลนบ่ไหวที่บัดนี้ มันกลนบ่ไหว มันหลาย บัดนี้ซุมื้อนี่เปลี่ยนวิธีการใส่แล้วครับ เปลี่ยนวิธีการใส่ คือว่าฝนตกแล้วปั๊บนี่แม่นบ่ล่ะ พี่น้องมาใส่เลย ใส่ปุ๋ย นี่แหละครับ เพราะว่ามันสิได้รับปุ๋ย รับเคมีได้ผลดีพี่น้อง ปุ๋ยเร่งนี่ช่วงหลังฝนนะครับพี่น้อง หลังฝน ฝนตกใหม่ๆนี่ก็ ฝนตกแล้วไป ว่าไงครับ มาใส่โลด ได้ผลดีครับ ปุ๋ยเร่ง ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบนะครับ คือว่าสูตรปุ๋ยนี่ก็ต้องเป็น 15 15 นะครับ สูตรเสมอนะครับ เป็นปุ๋ยเร่งนะครับ นะครับ บาดนี้ช่วงปุ๋ยเร่งนี่ก็พอใส่ไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ บาดนี้พี่น้องก็ถ้าไปใส่อีกช่วงพุ้นนี่บาดนี้ช่วงระเบิดหัว ช่วงระเบิดหัวมันนี่ คือว่ามันกำลังเป็นหัวเนาะ มันกำลังเป็นหัว พี่น้องก็ไประเบิดหัวโลดบาดนี้ ปุ๋ยระเบิดหัวนี่บ่คือกันนี่กับปุ๋ยเร่งครับ สูตรก็จังว่า 15 15 20 จังซี้นะครับ ท้ายนะครับ ท้ายให้สูงไว้นะครับ 15 15 20 30 40 50 แฮงสูงแฮงดีนะครับ ท้าย คือว่าสูตรมันต้องท้ายให้สูงนะครับ พี่น้อง คือว่าจะเป็นปุ๋ยเร่งหัวนะครับ ปุ๋ยเร่งหัว หัวสิใหญ่สิงามนะครับ ถ้าสูตรสูงนะครับ ท้ายสูงนะครับ หัวใหญ่หัวงามนะครับ หัวดกนะครับ บ่ว่ามันพันธุ์ใด มันอีเหลืองน้อย มันอีเขียวใบเขียวใบเหลืองก็แล้วแต่นะครับ ปุ๋ยนี่ ก็ปุ๋ยระเบิดหัวเนี่ยก็คือว่าให้สูตรมันก็ให้ท้ายสูงไว้นะครับ พี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ มันงามเลยครับ มันไร่นี่มีประมาณ 4 ไร่นะครับ ไฮ่นี่นะครับ มีประมาณ 4 ไร่นะครับ คือว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือว่านะครับ คือที่ผมว่าไปแล้วนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 นะครับ สูตรเสมอ คือว่าสูตรเสมอนี่เป็นปุ๋ยเร่งนะครับ ปุ๋ยเร่งอย่างเดียวพี่น้อง เร่งใบ เร่งลำต้น ให้มันใหญ่ไวนะครับ สูตร 15 15 คือว่าปุ๋ยเร่งนี่นะครับ พี่น้องให้เบิ่งสูตรเด้อครับ สูตรในต้นหรือว่าหัวสูงนะครับ ก็จั่ง 20 15 15 นี่ก็ได้ครับ ต้นสูงแฮง สูตรมันนะครับ ว่ามันต้น ลำต้นนะครับ คือว่าสูตรมันต้นสูง แฮงสูงแฮงดีนะครับ สูตรปุ๋ยนะครับ คือว่าเป็นปุ๋ยเร่งนะครับ เร่งลำต้น เร่งใบ ให้มันใหญ่ไวนะครับ บ่แม่นว่าไปใส่แต่ปุ๋ยยูเรียเด้ครับ ปุ๋ยยูเรียนี่บ่ มันเร่ง มันใหญ่ไวเกิน มันขึ้นลำนี่ครับพี่น้อง บ้านนี้ นี่ครับ มันใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือผมว่านั่นแหละครับ ว่าวิธีการใส่ปุ๋ย ให้ฝนตกแล้วมันหมาดนะครับ พี่น้องมาหว่านโลด หว่านไปเบิดโลดนะครับ ปุ๋ยเร่งนี่นะครับ ฝนตกแล้วใหม่ๆ มาหว่านโลดนะพี่น้อง บ่แม่นหว่านสิไปกลนจอกจอกจอกข้างต้น เบิดทุกต้นบ่แม่นเด้ มันช้า บ่แม่นหยังดอก มันช้า กลนไปซื่อๆ กลนไปก็บ่ได้กลบ สมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นนะครับ คือว่าเพิ่นกลนไป กลนจอกจอกจอกไป เพิ่นบ่ได้กลบ เพิ่นก็หยอดหยอดปุ๋ยไปเรื่อยๆ คือว่าคันบ่ได้กลบนี่ ปุ๋ยมันก็ระเหยไปเบิดนะครับ ไนโตรเจน ออกซิเจนก็ระเหยไปเบิดนะครับ ปุ๋ย คือว่ากันขุดกันกลนนี่ก็ต้องกลบนะครับ กลบให้ดี ให้มิดนะครับ มันปุ๋ยเฮา มันจึงสิมีประสิทธิภาพนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยมันนะครับ นี่นะครับ ไร่นี่เพิ่นใส่ไปแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องนี่ งามนี่ครับ งามนี่มันลักษณะแบบนี้งามนี่ครับ นี่เขาเอิ้นพันธุ์ก้านแดงนะครับ พี่น้องนี่ พันธุ์ก้านแดง พันธุ์ก้านแดงนี่สิเป็นพันธุ์หัวใหญ่ หัวยาวพี่น้อง พันธุ์ก้านเหลือง อีเหลือง แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ พันธุ์อีเหลืองต้นน้อยๆ แต่ว่าหัวดก แต่ว่าแถวบ้านผมนี่นะครับ บ่นิยมปลูกกันนะครับ พันธุ์ก้านเหลืองบ่นิยม นิยมปลูกแต่พันธุ์ก้านแดงนะครับ พี่น้องนี่ เพราะว่าพันธุ์ก้านแดงมันแป้งมันก็ดี หัวก็ใหญ่นะครับ หัวก็ดกนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าคันบ่ได้ใส่อิหยังเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ใดนี่มันก็บ่งามหรอกครับพี่น้องเอ้ย มันก็บ่งาม ต้องมีปุ๋ยใส่นะครับ ปลูกมันนี่นะครับ ต้องมีปุ๋ยใส่นะครับ ปุ๋ยช่วงแรกนั่น ถ้าพี่น้องมีเงินนะครับ ก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ครับ มาใส่ก่อนก็ได้ มาฮองพื้นนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มันยังสิงามหลายนะครับ พอใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็คือว่าสูตร 15 15 นี่แหละครับ เป็นปุ๋ยเร่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ให้เพิ่นใส่แล้วนะครับ งามครับ ประมาณ 4 ไร่นะครับ นี่ครับ งามนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะการวิธีการใส่ปุ๋ยนะ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ